แล้วเสียงผีอ่ะหนังผีอ่ะ
แล้ว
หนังผีอ่ะ
นี่ผมผมว่ามันเปิดในเขตประเทศไทยนะครับ คนไทยก็กลัวเหมือนกันนะ ประเทศไทยนี่อาณาเขตของประเทศไทยนี่หมายถึง ลงลึกไปใต้ดินกับขึ้นไปบนท้องฟ้า
เออ
ทำอะไรก็ได้
เออ
ครับแต่เสียงนี่ เสียงมันก็ไปของมันเนี่ยเราห้ามไม่ได้ <laughs> เราก็หวังว่าพี่น้องเขมรจะชอบหนังผีด้วยไง
แต่นักสิทธิมนุษยชนบอกว่าแม้เราไม่ทนน่ะ มันทำมันละเมิดสิทธิมนุษยชนกันนะไอ้หนังผีเนี่ย
คือคือนักสิทธิ บางบางครั้งก็ขอนักสิทธิท่านก็ทำหน้าที่ของท่าน ท่านเป็นสากล นะครับท่านเป็นสากลนักสิทธินี่เขาจะถือนโยบายสากลเป็นหลักถ้าทำให้ประชาชนถ้าไม่เขาไม่รู้หรอกว่าประชาชนประเทศไหนเดือดร้อนเขาก็จะออกมา แต่ว่าผมก็นำเรียนว่าเราควรที่ดูวัตถุประสงค์เพื่อเพื่อประโยชน์แห่งประเทศชาติแห่งแผ่นดินหรือไม่ นะครับ เอาเอาคอนเสิร์ต เอารถรถแห่ไปตั้งเขาก็ได้ฟังด้วยนะ
อืม
ครับ เพียงแต่เรา เราปิดรถแห่เมื่อเวลาแปดนาฬิกา
<laughs> ค่ะ
เปิดหกทุ่มถึงแปดนาฬิกา
ค่ะ
ซึ่งคนไทยชอบไม่ใช่เหรอครับ ไม่ถ้าเมียเขมรเขมรไม่ชอบ
เที่ยงคืนถึงแปดโมงเช้าอะค่ะ
อ๋อครับ